ในงานประเพณีแซนโดนตาของอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ พ่อค้าแม่ค้าจะนำกล้วยมาขาย มีทั้งกล้วยทั้งผลไม้อยู่ในช่วงเดือนกันยาระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึงวันที่ สิบเก้า กันยาปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล้วยที่เห็นเนี่ยจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเนี่ยทางชาวบ้านจะใช้เยอะมาก ไม่ว่าจะทำข้าวต้มหัวงอก หรือว่าข้าวต้มที่ห่อใบตอง แล้วก็ใส่กล้วย หรือว่าข้าวต้มผัด หรือว่าข้าวต้มใบมะพร้าว ซึ่งข้าวต้มใบมะพร้าวจะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองขุขันธ์ ข้าวต้มใบมะพร้าวจะใส่กล้วยแล้วก็ใส่งานะครับ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านก็จะมาจับจ่ายใช้สอยในการซื้อกล้วย เมืองขุขันธ์เลยเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเมืองกล้วยแสนหวี นอกจากนั้นก็ยังมีผลไม้ที่จะใส่เข้าไปในพิธีแซนโดนตา ไม่ว่าจะเป็นส้มโอ สับปะรด เป็นถั่ว เป็นมันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นขนมแห้ง ขนมสดนะครับ จะใช้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้น ชาวบ้านจะออกมาจับจ่ายใช้สอยจำนวนมาก ครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน บาท บางครอบครัวก็ใช้จ่ายถึงประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทในการ ทำพิธีโดนตาแต่ละปีแต่ละปีครับผม